นี่เป็นครั้งแรกเป็นหนังเขมรเว้ย
อันนี้เป็น Khmer Cinema
เขมร ถ้าใครอยากเปิดโลกเนาะอยากดูว่าหนังเขมรมันเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ก็ลองดู
มีเวลาก็น่าดูก็น่าดูสวัสดีฮะ
สวัสดีครับนี่เออร์ตี้นะครับ
พี่โจ๊กครับ
อ่ะนู่นโต้งนะครับอยู่หลังกล้อง
<laughs>
พบกับเรา 2-3 คนนะครับในเพจภาษาหนัง
เออ ครับ อ่า
วันนี้เรามาเจอกันในคอนเทนต์ที่ชื่อ
คอนเทนต์ภาษาหนัง REACTION Trailer ครับ
ในเพจภาษาหนังเนี่ยเราก็จะมีหลายคอนเทนต์เนาะ
อืม ครับ
มี cap scene
ก็มีใช่มี cap scene
เราก็ cap scene เด็ดๆในหนังที่เราประทับใจ
ช่วงบาง อ่า ครับ
ลอง สั้นๆ
อืมอืม
เด็ดๆมาให้คุณดู
ครับมี At the Moment ที่มันเป็นเพลง
เป็นเพลงประกอบหนังเพราะว่าเราสองคนเป็นคนชอบเพลงในหนังเนาะ
ครับ อ่าใช่
เราก็เลือกเพลงที่แบบเราประทับใจ
ประทับใจ อืมแล้วก็เป็นภาพในหนังนั้น
เพลงบางเพลงแบบไม่ได้ฟังหลายเราลืมไปแล้วนะมีเพลงเพลงนี้ขึ้นมา
อืม อืมอืม
เราก็หยิบมาให้คุณแต่วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่
อ่า
reaction ภาษาหนัง
ภาษาหนัง Reaction Trailer ครับ
ซึ่งเรา จะมาดู
ตัวอย่างหนัง
ตัวอย่างหนังไปพร้อมๆคุณ
ทั้งหนังทั้งซีรีส์ครับ
ที่ผ่านมาเรา reaction ไปเยอะนะหนังฝรั่งหนังจีนฮ่องกงเกาหลีซีรีส์บลาบลานี่เป็นครั้งแรกหนังครับ
อืม ครับ อืมอืม อืม <laughs>
ที่เราเป็นหนังเขมรเว้ย
อันนี้เป็น Khmer Cinema
ขแม Khmer Cinema หนังเขมร
เออเออเออ
หนังเรื่องนี้เป็น box office ของที่เขมร
อ่า
คือทำรายได้ถล่มทลายที่เขมรเลยเหมือนประมาณว่า
ฉายมาแล้วฉายแล้วใช่ไหม
ฉายแล้วฉายอยู่
อ๋อฉายอยู่เออเออเออครับ
ทำรายได้แบบทำลายสถิติที่เขมรแล้วก็คนเขมรก็ชื่นชมว่าเนี่ย
เออ ชอบ เออเออ
จะเป็น
เรียกอะไรอะ
มิติใหม่เป็นต้นแบบของหนังผีของ
อ๋อ เขมร
เขมรอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
มันโด่งดังจนมีคนซื้อจะมาฉายในไทยอ่ะ
อ๋อ
ก็เป็นฮอลลีวูดฟิล์มซื้อมาจัดจำหน่ายเนาะ
ครับผม
แม่ณุนอ่านว่าแม่ณุนเนาะ
แม่ณุน The Dark Mother
ดามาเตอร์
อืม ก็บรรยากาศก็เหมือนแบบไทยโบราณกันนะ แต่งตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยเนอะวัฒนธรรมใกล้เคียง
จริงก็
อืมอันนี้คือผัวเมีย จากกัน
เราว่าก๊อปหนังหน้า
<laughs> เอาจริงเหรอ เฮ้ยพี่ต้องดูก่อนดิพี่อย่าพี่รู้พล็อตแล้วเหรอ
เนี่ยเพลงก็ใช่เลยเฮีย
อ๋อมาถึงพิธีใช่ไหม
แต่กี้เพลงใช่เลย เฮียเนี่ยก๊อปช็อตเลย
อ๋อนี่อ๋อคลอดลูก เออว่ะ
อีเขมรมันขี้ก๊อปไง
เอาแล้วเปิดวอลว่ะ
เอ้าคือ ไอ้เฮียเหมือนประเทศมันเป็นเฮียอะไรชอบเคมก๊อปชาวโลกเขาแล้วก็บอกว่าแม่งเป็นของมันอะ เฮียหนังนาคเลยเนี่ย
อ๋อแต่ลูก ลูกก็โตนะ อ๋อนี่อ๋อตายเอ้ยยังไงวะ
ตายท้องกลมรอผัวมากลับมา
เอ้ามือยาว
มือยืดด้วยห้อยหัวอีก
เออใช่ละว่าใช่แล้วล่ะ เออ Please don't cry หมายถึง
สมยุม
อันนี้คือฉายแล้วที่นู่นอ๋อ
เนี่ยผีตายท้องกลมรอผัวกลับมา
เออ เออ อืม ศาสตราฟิล์มของเขมร อืม ก็ชัดเหมือนกันนะ
ก็แต่นี้มันโด่งดังที่เขมรจนมีคนซื้อมาฉายในไทยอ่ะถ้าถามเรานะ
เป็นประวัติการใช่ไหม ครับ อืม
เราว่าเนี่ยเขาก๊อปหนังนางนาคเว้ยเพลงก็ใช่เฟรมหลายๆเฟรมเนี่ยเราว่าแม่งก๊อปช็อตมันเคยมีคนบอกเรานะเว้ยว่า
อื ม อืม
คนเราถ้าเวลาเราทำหนังเมื่อก่อนอ่ะถ้ายังไม่เก่งให้ก๊อปให้ได้ก่อน
อืม อ๋อ
ถ้ามึงก๊อปเขาได้แปลว่า
ทำเหมือนเขาได้แปลว่าอืม
มึงทำ production เหมือนเขาได้ละ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็เขาเรียกว่ากันไม่ได้นะมันอาจจะเป็นช่วงเติบโตในอุตสาหกรรม
ของเขา
entertainment ของเขานะ
ครับ
คือที่ผ่านมาเรา มันจะมีมีมตลกมากมายที่เรารู้สึกว่าแม่งเขมรชอบก๊อปนั่นก๊อปนี่เราก๊อป MV ลิซ่านั่นนู่นนี่คือมันอาจเป็นช่วงเติบโตของเขาจริงๆนะที่แบบว่าอ่ะก็เมื่อกูยังคิดเองผลิตเองไม่ได้กูก็ก๊อปก่อนแหละ
อ่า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  อ่าอ่า ครับ อ่าอ่าอ่า อืม มันก็เหมือนเราสมัยหนึ่งอะแรกๆที่เราก็ก๊อปเพลงก็ก๊อป MV ก็มีก๊อปเยอะแยะเหมือนกันอืม
พอก๊อปเก่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวกูว่าเขาก็
ก็จะ create อย่างอื่นได้เอง
ใช่ใช่แต่เราว่าเรื่องนี้ก็ดูดีกับ production เขมร
ทั่วไปอ่ะอื่นๆนะ
ที่ผ่านมาที่เคยเห็นก็เอาใจช่วย
ครับผม
บ้านใกล้เรือนเคียง
อืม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 
แค่อยากปากแจ๋วอะ เราว่าไม่มีใครด่าหรอก
<laughs> ฟาดฟาดฟาดอีกแล้ว
เมียโต้งอาจจะอยากดู เมียโต้งพูดเขมรได้
แต่จริงๆมันก็แค่คนละสำเนียงนี่
เอาเหรอ
เคยถามผมเคยเอาพวกคลิปอย่างเงี้ยไปเปิดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ถ้าใครอยากเปิดโลกเนาะอยากดูว่าหนังเขมรมันเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ก็ลองดู
มีเวลาก็น่าดูก็น่าดูแต่เห็นหลายๆช็อตแล้วก็เหมือนของเราล่ะแม่นาคอ่ะ
เพราะว่า เพลงก็ใช่เพลงก็เหมือนเลยแต่
อย่างที่พี่บอก ใช่เลยฮะเวอร์ชันไหนเวอร์ชันพี่อุ๋ยเหรอ
ใช่
อ๋อ เออเออ
เอาจริงนี่ก็ทรงผม
ครับ
นางนาคเลยนะ
ยุคนั้นนะ
คือจริงๆนางนาคเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่พลิกภาพของแม่นาคพระโขนงในไทยนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
คือสมัยก่อนสมัยตอนกูเด็กๆแม่นาคพระโขนงนี่ผมยาว
ครับ อืมอืม
นุ่ง
อืม
ผมสบายสีแดงๆสีชมพูสีขาวที่อะไรเงี้ยผมยาว
อืม อืม อืมอืมอืม
เป็นผีก็แค่หน้าขาวยืดแขนขาวอะไรเงี้ย
ครับ
นางนาคเป็นเรื่องแรกที่เขาไป research มาว่าเฮ้ย
อืม
ถ้านางนาคมีจริง
จะเป็นยังไงใช่ไหม
เขาจะต้องเกิดในพศ
อ๋อ
นั้นแล้วคนในพศนั้น
แต่งตัวยังไง
แต่งตัวยังไงไว้ทรงผมยังไงคือเขา research แบบจริงจังอ่ะคือแรกๆเราคิดว่าแม่นาคพระโขนงเนี่ยเป็นนิยาย
ครับ อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนหลังเขาไป research จริงจังเฮ้ยอาจจะ
ว่ามีตัวตนอ๋อ
มีตัวตนจริงๆนะ ถ้าเทียบกับสมัย
ครับ
หลวงปู่โต
อืมอืมอืม
เพราะหลวงปู่โตเป็นคนเป็นสะกดวิญญาณเขาก็
ครับ
เล็งว่านั่นมันควรจะอยู่แถวร5ร6ผู้หญิงสมัยนั้นต้องไว้ผมทรงอะไร
อ๋อ ก็ไม่ไกลจาก
นั่นนู่นนี่
นี้เท่าไหร่เนาะร้อยกว่าปี
ก็ มันมีข้อมูลหลายอย่างให้คอยเชื่อได้ว่าเขามีตัวตนจริงๆนะ
อืม อืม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 
อย่างพี่พีทองเจือเนี่ยเชื่อว่า
ครับ
แม่นางเนี่ยเป็นต้นตระกูลของเขานะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ บ้านเขาอยู่ตรงนั้น
อืม ตรงนั้น
นั่นนู่นนี่แล้วเขาแบบเฮ้ย อาจจะเป็นไปได้ว่าต้นตระกูลเขาคือนางนาค
เออ
โอเควันนี้
อ่ะเดี๋ยวเข้าลงเมื่อไหร่เดี๋ยวมาดูกัน
โอเคหนังเขมรดูซิว่า
ครับ
ทำรายได้ box office ที่เขมรถล่มทลายแล้วพอมาในไทยรายได้จะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันอีกที
อืม จ้ะ ครับผม